โอ้โห แบตหมด ป๊าป๊า มาใส่ถ่านให้หน่อย มาใส่ถ่านให้หน่อยค่ะ
ใส่ถ่านนะครับ
ใช่แล้วครับ
โอ้พอดีเลยป๊าป๊าได้ของเล่นใหม่มาพอดีเลยครับ
โอเค
นี่
แล้วซ่อมนี่ด้วย โอ้โห
ตอนนี้เราจะมาลองใช้ของเล่นป๊าป๊าซ่อมของเล่นกวินกันนะครับ
ครับผม
นี่ตัวนี้นะครับเป็น Bosch GO Gen สอง ปากกาไขควงครับ
ดูซิขอ close up ดูหน่อย
โอ้
โอเค
นี่นะครับเป็นไขควงไร้สายนะครับ สามารถชาร์จแบตได้จาก Bosch นะครับ Bosch Go รุ่นใหม่ แบต สามจุดหก โวลต์ Make in Malaysia นะครับผม ในกล่องก็มีตัวดอกตัวตัวไขควงไร้สายครับผม ดอก Impact พี เอส สอง พี เอส หนึ่ง นะครับ อย่างละดอกกวินอย่าจับนะครับ ระวังนะครับ มันแรง เอ๊ะ แล้วข้างล่างมีอะไร อ๋อ มีคู่มือ อ๋อ อาจจะเละนิดหน่อยนะครับ เพราะว่า มีการเล่น
ออกไปแล้ว
ของลูกชายมารอบนึงแล้ว <laughs> นี่นะครับ เอ่อ ก็จะในคู่มือก็จะบอก แต่มีสายชาร์จมาให้นะครับ แต่ที่ไม่มีคือหัวชาร์จนะครับ น่าจะใช้กับ เอ่อ ที่ชาร์จอะแดปเตอร์มือถือเราได้เลยสบายๆนะครับผม ไหนเรามาดูฟังก์ชันกันนะครับ
หัวชาร์จเป็น ยู เอส บี
หัวชาร์จเป็น ยู เอส บี นะครับผม
อ่าเสียบกับหัวอะแดปเตอร์ได้ทั่วไปค่ะ
อันนี้เป็น C-type ใช่ไหม C-type นะครับผม
ไม่ใช่ Type C อันเนี้ย
Type C ใช่ไหม
อันนี้รุ่นเก่า
นี่รุ่น
ไม่ใช่ Type C นะ
อ๋อ โอเค ได้ครับ
เป็นของ
ว้าย
Android ทั่วไป
นี่ดอยทั่วไปป๊าป๊าจะมาเปลี่ยนถ่านให้นะครับกวินแป๊บหนึ่งครับ รอแป๊บหนึ่ง เสร็จปุ๊บ เรามาดูฟังก์ชัน
น้องครับ
ฟังก์ชัน อันนี้ก็จะเป็นสวิตช์นะครับ ครับ อ๋อ
น้องครับ
นี่นะครับ ตัวนี้เป็นไฟแสดงสัญญาณ ว่ามีแบตเยอะหรือน้อยนะครับผม อันนี้เป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับ
ตอนนี้แบบเยอะไหม
ถ้าดันไปข้างหน้า คือหมุนเข้า ถ้าดันมาข้างหลัง เป็นขันออกนะครับผม แต่เห็นเขาว่าตัวนี้ ถ้ากดลงไปเลยจะทำงานเองโดยอัตโนมัตินะครับผม มาลองมาดูกัน ทีนี้เราจะมาเปลี่ยนถ่าน มันก็จะเลือกใช้ตัว พี เอช หนึ่ง อ๋อ อ๋อ ที่แล้วมีปรับ torque ได้ด้วยนะครับ ปรับแรงบิดได้ด้วย นี่ฮะอันนี้อ๋อนี่ขันเข้า ต้องขันออกลืมไป นี่นะครับกดปุ๊บขันออกได้เองเลย ครับผม เอาถ่านกวินขอถ่านให้ป๊าป๊าหน่อยครับ
กวินครับ ทานอยู่ไหนครับ
ขอถ่านให้ป๊าหยิบให้หน่อยครับผม ขอบคุณมากครับผม
อือหือลูกมือเก่งครับ <laughs>
อ้าวป๊าป๊าเลือกใช้ถ่านผิด
ทานสามเอ
โอเค
ป๊าป๊า
งั้นเดี๋ยวเราจะปิดกลับไปก่อนนะครับเพื่อป้องกัน นะครับผมอ๋อทีนี้เราก็มาดูการปิด
โอ้โห
ครับ ขันเข้า
กวินดูนะครับดูไว้นะ
กด ดูรู้สึกจะอันตรายแต่มือเราเราควรไว้ข้างนอก โอเคครับ กดอ๋อแล้วถ้าเราจะขันก็กดอันนี้ได้
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวป๊าป๊า เดี๋ยวป๊าป๊าซ่อมให้ครับเดี๋ยวป๊าซ่อมให้
อ๋อก็เป็นใช้ซ่อมปลาด้วยใช่ไหมครับอ่าเดี๋ยวลองดู
ปลาใช่ครับ
ปลา
อันนี้ตัวอะไรเอ่ย <laughs> ใช่แล้ว แบ
เออ ใช้ง่ายครับ เหมาะกับการเอามาเล่นซ่อมของของเล่นให้ลูกที่บ้านนะครับผม
เหมาะกับติดบ้านมาก
ยังไงก็ เหมาะกับการติดบ้านมากครับยังไงขอบพระคุณมากครับผม จบการรีวิวครับผม
ครับผม
ครับ
ครับอ่ะกวินจะปิดละครับผม
โอเคครับทีนี้ป๊าป๊าจะมา บอกความแตกต่าง ระหว่าง Bosch Go Solo กับ Bosch Go ที่เป็นเซตนะครับผมโอเคครับตัวที่เราเมื่อกี้เราลองใช้เล่นกันไปนะครับเป็น Bosch Go Solo นะครับจะมี ตัวสว่านไร้สาย ดอกสว่านไขควงอีกสองอันที่แถมให้นะครับผมแล้วคู่มือก็สายชาร์จนะครับผม ทีนี้ เป็นปกติครับไม่ว่า Gen หนึ่งหรือ Gen สองก็จะมีรุ่นโซโล่กับเป็นรุ่นเซตนะครับทีนี้รุ่นเซตเนี่ยเพิ่งออกมาได้เมื่อไม่นานนะครับหลังจากโซโล่ออกมาแล้วสักเดือนสองเดือนนะครับอ๋อเดี๋ยวเราต้องมาเปิดก่อนโอ้มันติดเดี๋ยว โอ้กวินเอาอะไรมาให้ป๊าป๊าครับมีดเหรอครับเอามาให้ทำไมครับ เอามาให้ป๊าป๊าเปิดกล่องใช่ไหมครับ ครับเอาเดี๋ยวตัดกล่องก่อนนะครับจิ๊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 บนี่นะครับ เพื่อนๆจะเห็นนะ Bosch Go Gen สองนะครับตัวนี้จะเป็นเซตนะฮะ ป๊าป๊าเปิดให้แล้วมาดูกันนะครับว่าในกล่องมีอะไรบ้าง พอเปิดมาก็จะเจอใบรับประกันเดี๋ยวนี้ เครื่องมือช่าง Bosch นะฮะลงทะเบียนรับประกันออนไลน์เลยนะครับผมไม่จำเป็นต้องถามหาใบรับประกันแล้วนะฮะใบรับประกันที่ติดกันอยู่หลังกล่องเหมือนสมัยก่อนเดี๋ยวนี้เขาจะไม่มีแล้วนะฮะ แล้วก็มีสว่านไขควงตัวเดียวกันกับ นี่นะครับผม นี่นะครับ แล้วก็ชุด ดอกสว่านไขควงนะครับ พร้อมตัวจับนะฮะ สามสิบสองชิ้นพร้อมกับ ตัวแกนจับก็เป็นสามสิบสามชิ้นนะครับ แต่ไม่ได้มีหัวไขควง torque แบบสองตัวเมื่อกี้นะ แล้วก็ สายชาร์จ แล้วก็คู่มือนะครับ คู่มือ นะครับผม นะฮะ หลักการใช้ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ ตัวนี้ หมุนปรับ torque นะครับผม สามารถปรับ torque ได้ไปจนถึง max นะครับผม สวิตช์นี้ นี่นะครับ แล้วก็ตัว ขันเข้า ขันออกนะครับผม วันนี้แล้วแล้วทีนี้ป๊าป๊าจะมาบอกว่า Gen หนึ่งกับ Gen สองมันต่างกันยังไงนะครับ นะครับผมอ่า Gen หนึ่งนะครับ ดูง่ายๆเลยครับผม อ่าเดี๋ยวป๊าป๊าเอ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 าอีกตัวหนึ่งในนี้แล้วกันนะครับ ป๊าป๊าขอ Gen หนึ่งก่อนป๊าป๊าขอ Gen หนึ่งก่อนให้ป๊าป๊า Gen หนึ่งเนาะให้ Gen หนึ่งป๊าป๊าอ่ะกวินเอา Gen สองไปกวินเอา Gen สองไปเล่นโอเคนะครับอ่ะกดกดโชว์หน่อยกดโชว์ กดโชว์ว่ากวินก็จบกดได้กดที่ครับอ่าเห็นไหม เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่คือความแตกต่างครับ เห็นไหมครับ Gen หนึ่งจะไม่มีปุ่มกดนะครับ อยากจะขันก็ไม่สามารถขันได้ Gen หนึ่งต้องใช้ระบบ push and go เดียว เห็นไหม ทีนี้ Gen สองมีปุ่มกดนะครับ ถ้าเราอยากจะขันอะไรยังไง เราสามารถกดขันอย่างนี้ได้เลยครับ อ่าอ่ากวินเอา Gen สองไปป้าป้าเอา Gen สองตัวสำรองมาครับ นี่ฮะ นี่ Gen สอง กด หรือเราจะใช้ระบบ push and go ก็ได้ กดอย่างนี้ครับ ซึ่งเป็นตัว ซึ่งเป็นฟังก์ชันใหม่ที่ Gen หนึ่งไม่มีนะครับผม แล้ว Gen หนึ่งจะต้องปรับ torque ด้านหลัง นะฮะ Gen สอง ปรับ ปรับ torque ตรงนี้ได้เลยครับ นี่ฮะที่จับ ข้อมูลนี้สามารถเอาไปเปรียบเทียบดูได้นะครับ ระหว่าง Gen หนึ่ง Gen สอง ครับ ยังไงขอบคุณมากครับผม